ฟาร์มกบครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ผมก็พาพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งฟาร์มกบนะครับ ฟาร์มกบตัวนี้อยู่ทางมากราบหลวงปู่ศิลาครับ ขี่รถผ่านก็เลยแวะลงมาเบิ่งครับ
ลุงเจ้าเลี้ยงเจ้าใหญ่เด้อบ่ลุงจังสิขายนี่
ขายแต่ ฮวกพู้นล่ะไป
บ่
ฮวกก็ขาย เขียดก็ขาย กบน้อย
เออ
จนฮอดตัวใหญ่พู้นละ
เลี้ยงตลอดเลยแม่นบ่
ก็เป็นฤดูละ ถ้าเบิดฤดูมันก็บ่เซาไข่ ก็คือก็เซาเฮ็ดฮวก ก็ขายแต่กบใหญ่
เอ้า แนวนี้มันก็นอกฤดู มันก็ยังไข่อยู่แม่นบ่นี่
ก็ไข่ก็บ่ดนเด้ ไข่ก็บ่หลาย
ไข่ก็บ่หลายบ่ดกเนาะ
มันบ่ใส่ ยาเน้น มันสนมันนะ
ครับ อันนี้พอแต่ขาดหางเนาะ อันนี้ฮวกเนาะ ฮวกเขาก็ซื้ออยู่บ่ ฮวกนี่เขาก็มาซื้ออยู่นี่เลยแม่นบ่
ซื้ออยู่นี่เลย
บ่ได้ไปส่งไผซ้ำ
บ่
ว่าหากินง่ายเนาะลุงเจ้า
บ่ง่ายเด้ ขายให้ขาจรนี่ล่ะไป
พวกร้านอาหารเนี่ยเนาะ อ๋อ อันนี้ก็ฮวกบ่นี่
ฮวก ฮวกมันเป็นหลายรุ่น
เลี้ยงไล่มาเลยเนาะ
ไล่มาเลยเป็นชุดเป็นชุดเลย อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อู้ เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ลุง
ประมาณ 5 ปี 6 ปีนี่
โอ้ 5 ปี 6 ปี เออ เข้าท่าตัวแล้วเนาะ อยู่ซื่อบ่ได้ตังค์เด้เนาะ <laughs> เฮ็ดไปสิได้ตังค์เด้นี่ กบนี่ซื้อเขามาเนาะ พันธุ์เนาะ
ซื้อมา
ปาดติโท อันนี้ขายโตก็ขายบ่ลุง
ขายอยู่
เขาซื้อโลเท่าไหร่อยู่นี่
ซุมนี่ขายเป็นคู่ คู่ละ 100
โอ้ คู่ละ 100
ตัวแม่มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อ ครับ ปาดติโท เบิ่ง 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 น้ำเจ้าคือยังบ่เหม็นเนาะลุงเนาะ
มัน ขนาดสองมือเปลี่ยนได้นี่
สองมือเปลี่ยนบ่มีกลิ่นเด้ล่ะ
ฮะ
บ่มีกลิ่นเด้
มันแดดซื่อๆเด้อถ้ามันบ่แดดมันสิบ่เขียวเด้
แม่นบ่ ถ้ามันแดดมันก็
คันแดดนี่มันสีน้ำสีเขียว กินก็สีแห้งพร้อม
กลิ่นก็สิแรง อันนี้
เดี๋ยวนี้กบตัวผู้มันบ่ค่อยกินเหยื่อ
ไผ
มันฤดูมันเทิงมันสิบ่ค่อยกินเหยื่อ
อันนั้นกบผู้
กบผู้ตัวนี้กบแม่ สองของกบแม่ สองของข้างหน้ากบผู้ มันฮ้อนคักเดี๋ยวผ่าซะแล้วเนาะ
โอ้มันก็ฮ้อนอีหลี แต่ก็เบิ่งแต่ว่างัวนี่ก็ ปกติมันแดดมันก็หากินเล็มหญ้าปั๊บปั๊บปั๊บซุมื้อมันโว้ย
คันแดดซุมื้อเอาบ่ได้เด้
มันบ่ออกแดดแล้วมัน
เออแล้วตน
โอ้ยมันหากองกันอยู่แต่ในห่ม บ่ต้องไปสงสัยเลยบ่ต้องไปแล่นหาไผเลย
บ่คันมันเขาเจ้าก็มานี่ละ ผ่านไปผ่านมาปีกายมันก็ไข่ปีกายมันเฮ็ดนำบ่ทัน บ่ทันขาย
เฮ็ดนำบ่ทัน มาเด้อ
แต่ปีนี้ก็เงียบอยู่กันฝนตกมานี่สิไข่อยู่
คือสิแต่ คือสิคนสิแล่นหาอยู่
หาฝนอยู่
ก็มันก็แล้งโพดมันเฮ็ดบ่ทันได้แล้วตอนนี้
มันเลย เฮ็ดบ่ทันได้
ผู้ใด อยากมาเอาในลุงนี่มากราบหลวงปู่ศิลาก็แวะมาเลยเด้อนี่เด้อ โอ้
มันแล้งครับฝนมันร้อน มันเลยคนยังบ่ทันได้ ว่าบ่ทันได้กล้าย้านมันตาย
ครับแม่นอยู่ ย้านมันตายจังว่าแหละครับ
แล้วเขาเจ้าเอาไปหลายแล้วอยู่ ร้อยเอ็ดอยู่ขอนแก่นเขาเจ้ามาเอาไปหลายแล้ว
ครับขี่รถผ่านมามาเห็นแล้วเนาะ
ผมน้อยเนี่ยเขาเจ้าผ่านมาเขาเจ้ามากราบ
กราบหลวงปู่ โอ้ใส่ผักตบจังซี่มันหลายๆจังซี่มันก็ มีหม้องงอยมีหม้องส้นเนาะ
มันจัง น้ำเย็นจังหน่อยแต่ว่าตอนนี้น้ำร้อนครับ
อ๋อครับ
น้ำเย็นจังหน่อย
เห็นอยู่ทางบ้านพากันใส่แต่ไอ้อิหยังอ่ะกระเบื้อง
เอากระเบื้องให้มันหม่น
ให้มันหม่น สู้ตัวนี้บ่ได้เนาะ
กระเบื้องก็ดีเรื่องนั่นแหละ
กระเบื้องบ่เล่นน้ำเด้มันก็อยู่เทิงโคกเด้กระเบื้องเนี่ยเพราะว่ามันบ่แม่นปลาเนาะสิได้มุดน้ำมุดอยู่ใต้กระเบื้องเนาะ
มันก็เรื่อง
คู่ละ100แม่พันธุ์พ่อพันธุ์
เอาพันมาพันคูละร้อย
โอเคตัวลูกฮวกก็มีขายเด้อครับ ว่าขาดหางใหม่ๆนี่ ไอ้ฮวกนี่มันกินบ่เปลืองวะฮวกเนาะ
คันขาดหางใหม่ๆนี่ ถ้าบ่มีหม่องขึ้นมาก็อันตรายเด้
เป็นหยัง
ฮวกกัด รุ่นเดียวกันนี่ล่ะ กัดกัน
กินกันเองแล้ว สวบ
อันตัวใหญ่รุ่นนี้เรามีปัญหาเนาะ มันขึ้นได้มันสบายเลย
มันบ่กินกันคือเก่าบ่ ตัวใหญ่ส่ำนั้น
อันรุ่นนี้ก็ยาว คันที่เอาไปเลี้ยงยาวไซส์เกินกัน
ครับผม
ไซส์เกินกันหลายนี่กินกัน
เรียบร้อย อิ่ม บ่แม่นตายตัวเดียวเด้ ตายสอง
ทั้งสอง
ตัวกินก็ตาย ตัวถืกกินก็ตาย นี่จักโตอยู่นี่นี่ ลุง
ก็สิบ่เกือบหมื่นบ่
นี่เนาะ
นี่รุ่นนี้ตัวละบาท
ลุงก็ นี่ตัวรุ่นละบาทแม่นบ่นี่ อ๋อ บ่ได้ขุดเลิกซ้ำ ซ้ำปั้นกันแท้เนาะ ปั้นกันแท้เอาแล้วก็ใส่ผ้าเท่านั้นเอง เออ ขุดเลิก กันแท้ก็บ่เลิกปานใดเนาะ บ่ จากทางนี้ ฟุตหนึ่งได้บ่
สิประมาณนี้ละ
ฟุตหนึ่งอะเนาะ แล้วก็หาแนวอันนี้แหน่จักหน่อยหนึ่ง เฝ้านำแหน่ เดี๋ยวกาลง
ครับ คลิปก็สิจบแล้ว ก็จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ